สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม New PAJERO นะคะ ติดตั้งแร็คหลังคาทรง RR04 สีดำ ความกว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50 cm นะคะ นี่เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ ติดออกมาแล้วสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเลือกคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ จะมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบิน เห็นไหมคะ สวยงามมากๆคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะรถเลย ไม่มีส่วนใดที่ต้องเจาะรถนะคะน็อตในการติดตั้งเราก็ใช้น็อตสแตนเลสแท้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ลงตัวสวยงามมากๆนะคะ นะคะนี่ด้านบนหลังคานะคะพาไปชมใกล้ๆเลยนะคะคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายสะดวกสบายค่ะ ถ้าลูกค้าถอดออกเองแล้วจะมาติดตั้งใหม่ในอนาคตก็สามารถทำได้นะคะหนาแข็งแรงมากๆ รับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวการเดินทางเอาไว้บรรทุกสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ทางเราก็ยังมีกระเป๋ากันน้ำจำหน่ายนะคะ รวมถึงมีตะข่ายคลุมสัมภาระจำหน่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมหรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เหมือนที่แจ้งไปเพราะทุกอย่างตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายสะดวกสบายค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคเนาะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนสินค้า SCR อย่างดีเยี่ยมมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ